สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกซากุระกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกซากุระของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สีดูละมุนมาก เพราะเราใช้สีชมพูพาสเทลค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้ก็คือ ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ จำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับดอกซากุระกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาวางเรียงกันในลักษณะแบบนี้ ต่อจากนั้นเราจะพับริบบิ้นค่ะ พับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตร จะได้ริบบิ้นด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาสองเส้นแล้วให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านหน้า ใช้เส้นที่สองนะคะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สาม จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สอง ต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ เราจะนำมาลอดช่องเส้นแรกหรือเส้นที่หนึ่งค่ะ พอลอดไปแล้ว เราก็กางริบบิ้นออกแบบนี้ หยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ต่อไปค่ะ เราก็จะนำเอาเหรียญนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นเส้นข้างบนค่ะ ลงมา แบบนี้เลยค่ะ เส้นขวามือพับไปทางซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับ ขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือ เราจะนำมาลอดช่องเป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นไปอีก ฝั่งนี้นะคะ และให้สังเกตริบบิ้นส่วนที่สั้นทั้งสี่มุม เราจะนำมาลอดช่องค่ะ แล้วก็ลอดให้ครบทั้งสี่มุมเลย พอเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกริบบิ้นมา อีกฝั่งหนึ่ง พอมาฝั่งนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นการพับ เราจะเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นแรกโค้งริบบิ้นมาข้างหน้า และบิดริบบิ้นไปข้างหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ปลายค่ะ สอดเข้ากับช่องข้างๆ เราก็จะได้ปลายแหลมในลักษณะแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้นมาข้างหน้าและบิดไปข้างหลังอีกที แล้วก็เสียบเข้ากับช่องข้างๆ ทีนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ทีนี้ก็ครบทั้งสี่ด้านแล้ว ริบบิ้นก็จะมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำเกสรด้านในกันค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ หยิบขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็เส้นถัดไปค่ะ เราจะนำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ ทับเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่ค่ะ มาทับเส้นที่สาม จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้มือขวาค่ะทำในลักษณะแบบนี้แล้วหยิบริบบิ้น จากนั้นก็ค่อยๆม้วนนะคะ ม้วนริบบิ้น แล้วใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายมือค่ะ กดตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ม้วนไปประมาณหนึ่งรอบนะคะ หรือจะรอบครึ่งก็ได้ค่ะ จะได้ข้างในเป็นลักษณะแบบนี้เป็นกุหลาบค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นด้านใน ขอโทษค่ะ ด้านนอกสุดนะคะ บิดริบบิ้นมาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้ากับช่องข้างๆตรงนี้ของเขาเลย ริบบิ้นก็จะไปโผล่ข้างหลังนะคะ เราก็จะดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นถัดไป เหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นมาข้างหน้า อย่างนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปค่ะเราก็จะทำในลักษณะแบบนี้นะคะ ไปทั้งสี่ด้านค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาจัดค่ะ จัดตรงกลางให้สวยงาม ให้เท่าๆกัน ใครจะจัดให้ตรงนี้นะคะ สูงขึ้นก็ได้ค่ะ ก็จะดู เป็น เอ่อกลีบยาวๆนะคะ หรือจะจัดแบบทรงเตี้ยๆแบบนี้ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาทำตรงข้างๆกัน ปกติเราจะทำเป็นมุมแหลมๆนะคะ แต่วันนี้เราจะทำเป็นกลมๆค่ะ ให้เป็นกลีบกลมๆละมุนละมุนนะคะ แบบนี้ค่ะ หรือใครจะใช้ กรรไกรซิกแซกก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราอยากทำให้เป็นกลีบของซากุระค่ะ ถ้าใช้ กรรไกรปลายโค้งอย่างนี้นะคะ ก็จะตัดง่ายกว่า กรรไกรธรรมดา นี่ค่ะ เราก็จะตัดให้เป็นทรงกลมๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทุกด้านนะคะ พอตัดออกมานะคะ เขาก็จะ กลีบสวยละมุนมากค่ะ ตรงไหนที่ยังไม่สวยพอ เราก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดให้กลีบข้างนอก เป็นกลมๆมนๆ จะได้สวยงามค่ะ นี่นะคะ ดอกซากุระของเราก็ สวยงาม แบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะมีเงาๆนะคะ เป็นเงาที่เข้มและข้างนอกก็จะเป็นสีอ่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกซากุระของเรา